และนี่คือผล werewolf ที่ปรับมาใหม่ แต่ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เราไปดูจุดเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่า ซึ่งก่อนในคลิปนี้นะครับผมจะใช้ตัวผล werewolf ไล่ตบ Boss ทั้ง map ในเกม Bloxfruit เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้จะมันสักแค่ไหน และก่อนอื่นใดเลยมาเรามาโซเอนก่อนเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของผล werewolf นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นทางด้านของ skin เสือนั่นเอง และถ้ามีคนสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเรากินผลอื่นเข้าไปล่ะ เราจะสามารถกลับมาใช้ werewolf เหมือนเดิมได้ไหม ซึ่งก็ผมจะมาก่อนให้ดูเลยนะครับว่าได้ไหมนะ ก็นี่แหละครับ ก็ได้ปกติเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น skin นะ ซึ่ง skin ก็จะจะอยู่ถาวรกับเราไปตลอดนะ โอเคมา คงได้เวลาแล้วแหละปะเดี๋ยวเราไปล่า Boss กันดีกว่า ซึ่ง Boss ตัวแรกที่เราจะมาจัดการนะครับก็คือเจ้าตัว Boss ลิงนั่นเอง ซึ่งจะเป็น Boss ที่กุ๊กกูมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็น Boss ที่ถือว่าเลเวลเริ่มต้นนะ โอเคปะยัดซีค้างเลย โอเคครับ ก็น่าจะ โอเค เหลือตัวหนึ่งเดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อน ก่อนจะย้ายเกาะ เรา skill แป๊บนึงนะ เราจะใช้แค่ skill ของผลล้วนๆเลย เรียบร้อยนะครับ ก็จะกดเผาแล้วก็ใช้ skill Z ด้วยนะสำหรับเกาะแรกก็ได้มา สิบห้า มานะครับ ซึ่งก็ยังไม่พอ skill X เลยซะด้วยซ้ำนะปะเดี๋ยวเราย้ายเกาะกันดีกว่า และสำหรับ Boss ตัวที่สองนะครับ ก็จะอยู่ที่เกาะ Pirate Village นะครับ หรือว่าเกาะโจรสลัดนั่นเอง ก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ ตรงเข้ามาเลี้ยวซ้ายนะจะเจอนะครับ ก็จะเป็น Boss เชฟ pirate ครับ หรือว่าเจ้าตัว Boss โจรสลัดเชฟนั่นเอง ก็ถือว่ายังกุ๊กกูอยู่นะครับ เพราะว่ายิงไป skill เดียวก็น็อกเหมือนกัน เอาจริงช่วงแรกๆยัดมาก็ไส้แตกหมดนะ Boss แต่แต่ว่าถ้าช่วงขึ้นเกาะสองเกาะสามขึ้นมาเนี่ย โอ้ยอ่าเริ่มตึงมือแล้ว โอเคครับ ก็น่าจะเรียบร้อยนะก่อนนี้ก็จะมาสาด skill ได้อีกนิดนึง ก็ผมชอบนะที่ skill มันเด้งเด้งเด้งอ่ะแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีประโยชน์มากเพราะว่าโดนยากมากครับสำหรับ skill เสือที่ปรับมาใหม่นะ ก็ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับผมก็อยากสอบถามทุกคนว่าไอ้ผลเสือที่ปรับมาใหม่เนี่ยทุกคนคิดว่ามันดีไหมมันมันมัน พี วี พี ดีขึ้นปะ คือสำหรับผมนะ ผมมองว่าผลเสือเนี่ยที่แก้มาใหม่เนี่ยมันก็ดีนะ speed ไวขึ้นแล้วก็กระโดดสูง ส่วนเรื่อง พี วี พี สำหรับผมผมว่ามันยังแบบ ยังไม่ได้ถึงเกณฑ์ที่แบบไปสู้กับพวกคิสนีอะไรได้นะ เพราะว่ามันยังอ่ายังไงคือ skill มันคินมันตัดได้หมดเลยมันมันไม่ตัดคินดิมันมันคือมันคิดเปิดคินหลบได้หมดอะส่วนเรื่อง damage สำหรับผมผมคิดว่ามันก็ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับคิสนีอะไรพวกเนี้ยก็คือผลมันก็น่าจะเล่นได้แหละ แต่ถ้าเจอสายฟ้าช่ำๆก็เสือก็น่าจะไม่ได้เกิดนะ ถึงจะหนีก็หนีไม่พ้นอ่ะ ก็บ่นนิดนึงนะเพราะว่าก็เป็นผลลูกรักของผมมาก่อนนะ แต่ก็ตอนนี้ก็ ก็ก็ก็เท่นะ โอเคครับก็มาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่ามาต่อ Boss ตัวที่สามก็คือ Boss เยตินั่นเอง ก็ถือว่ายัง easy อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาแถมลูกกระจอกของมันไปด้วยนะดูดิ skill เด้งอย่างสวยอะคือเอาจริงนะผมว่ามันมันเท่นะมันเท่มากเลย ซึ่ง skill มันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นก็ไม่ได้ถือว่าโกงขนาดนั้นแต่ก็นั่นแหละ คือมันไม่โกงอะมันก็เล่นหนุกนะแต่มันแค่ไม่โกงแค่นั้นเองซึ่งมันก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่มันก็แค่ไม่โกงอะครับเอาเป็นว่า มันไม่ใช่แค่เท่แต่มันเท่แล้ว <laughs> โอเคมาที่เกาะต่อไปนะครับก็จะเป็นเกาะ เกาะ ไพซันนั่นเองนะครับหรือว่าเกาะขุนั่นเองซึ่งเกาะนี้ก็จะพิเศษนะเพราะว่ามี Boss ถึงสามตัวนั่นเองปะก็เปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนได้ปูด ซึ่งก็ไม่มีตัวไหนตายนะเพราะว่าเลือดมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับในตอนนี้ เดี๋ยวจะดึงจังหวะนะครับกดเผาแล้วก็สาด skill Z อีกรอบนึงนะก็น่าจะมีตัวไหนตายไหมโอเคครับตายตัวนึงนะครับก็ก็ดีนะ ส่วนอีกตัวนี้ก็ดึงเรา skill เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าค่อนข้างช้านะ skill เนี่ยและหลังจากฆ่าตัวนี้ได้ผมว่าก็น่าจะปลดล็อก skill อ่า X แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเรา skill โอเคมาเลยครับก็น่าจะตายนะโอเคครับก็ได้ skill X มาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลองกับตัวข้างในกันก่อนเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาลองกดเช็คกันก่อน โอเค <laughs> ก็จะปล่อยไปเป็นอะไรวะ <laughs> ปล่อยเป็นคลื่นออกไปนะครับก็เท่ดีนะไกลดีป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดบอสตัวที่สามต่อเลยก็จะอยู่ข้างในนะครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหามันเลยดีกว่า โอเคก็จะยัด skill C นำไปก่อนนะครับ Z นั่นเอง Z นำไปก่อนนะแล้วก็จะ X ตาม แค่ สี่พันเก้าร้อย เองเหรอ ผมว่า X น่าจะไม่โดนแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ดีกว่ามาเดี๋ยวเรา skill แป๊บนึงนะครับก็โอเคได้ละ ยัด Z ไว้ก่อนแล้วก็ X ตามปุ๊บ เออ X X ไม่โดนจริง <laughs> มันไม่โดนยากมากเลย X เนี่ย โอเคเดี๋ยวเรา skill ต่อนะครับก็ skill ค่อนข้างที่จะ cooldown แบบช้านิดนึงนะ แล้วมันไม่มี เอ็ม วัน ด้วยนะไอ้ผลเนี่ยเวลาไม่ได้แปลงร่างอะเสียดายมากเลยถ้ามีเนี่ยบอกเลยยังโหดนะโอเคบอสตายไปแล้ว แล้วก็มีบอสอ่าเกิดพอดีนะครับที่เกาะกลางนะ เดี๋ยวเราจะไปกลับไปเตียงก่อนเลยป่ะเดี๋ยวรีบไปเลยดีกว่า <laughs> เหมือนจะมีอ่า gravity นำอยู่ด้วยนะเหมือนว่าเขาจะไม่ตันด้วยนะเขาคงจะไม่ไปแย่งเราตีหรอกมั้งป่ะเดี๋ยวรีบไปเลยดีกว่าไม่มีผลที่แบบ คือผลมันยัง blink ไม่ได้มันต้องเป็น skill F ก่อนถึงจะ blink ได้หรือว่า skill C อะครับ โอเคเขามาตีจริงนะเราก็จะมารีบทำ damage ไว้ก่อนนะ ให้ damage ถึงจะได้ของด้วยซึ่ง skill X ก็ไม่โดนอีกแล้วครับเมื่อกี้ โอเคหวังว่ามันเฮ้ย อย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวรอเผาแป๊บนึงเผามาโอเค โอเคครับเรียบร้อยครับเราก็จะได้ mastery เพิ่มมาอีกสี่มานั่นเองก็ยังไม่ได้ skill C ซะด้วยซ้ำนะนั่นแหละครับหลังจากที่ผมกลับมาที่เกาะกลางผมก็นึกขึ้นได้นะผมเหมือนจะลืมอะไรที่เกาะ jungle ไปนั่นเองนะคือบอสเชงนั่นเองก็ย้อนกลับมาตีนะ แล้วก็ตอนนี้เหมือน skill X จะพาบอสทะลุข้างหลังมาแล้วนะ อ่าโอเคบอสอยู่นี่นะครับก็จะมายัดต่อแล้วก็ติดคือนะ สามพันหกครับยัด X ต่อแล้วจะ reset บอสได้อยู่โอเคบอสกลับมาข้างในแล้วนะ ก็ย้อนกลับมา ซึ่งก็ไม่มี เอ็ม วัน นะครับนั่นแหละครับเป็นข้อเสียของมัน ถ้ามี เอ็ม วัน นะอย่างชิลครับจับบอสอัดตูดข้างนี้เลย ซึ่งก็มันไม่มีนั่นเองก็รอ skill ต่ออีกแป๊บหนึ่งโอเคน่าจะอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะตายแล้วนะครับบอสเดี๋ยวเรามารอยัดเลยโอเคกดเผาแล้วก็เรียบร้อยครับได้เพิ่มมาอีกสี่ม้านะไปสำหรับบอสตัวต่อไปนะจะไปที่เกาะมารินฟองนั่นเองนะครับ ซึ่งบอสตอนนี้นี่จะอยู่ข้างล่างเลยนะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วก็ยัด skill Z เลยดีกว่าปึ๊บ ฮะ โอเคครับก็ถือว่าเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้เก่งขนาดนั้นนะเลือดน้อยอยู่ แล้วก็สำหรับบอสตัวต่อไปนะครับมันจะอยู่ที่เกาะเล็กๆข้างๆนะซึ่งเกาะนี้เหมือนจะเอามาทำอะไรแล้วว่าผมจำไม่ได้แล้วคนดูเหมือน เมื่อก่อนผมเคยมาทำอยู่นะแต่มันจำไม่ได้แล้วมันนานมากเลย คือเกาะนี้แทบจะไม่ได้มาเยี่ยมเป็นปีแล้วแล้วเพิ่งกลับมาเนี่ยครั้งแรกเลยในรอบหลายปีเนี่ย ซึ่งมันเป็นเกาะที่ทำอะไรแล้วว่าผมจำไม่ได้จริงๆว่ะใครที่จำได้ก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับเพราะว่าผมลืมจริงๆมาเรามาถึงแล้วครับก็เดี๋ยวมา โอเคนี่บอสแล้วก็ยัด skill Z กันเลยดีกว่า ปึ๊บ โอ้โหเจ้ากระดอยอีกแล้วบอสซึ่งบอสตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นบอสที่อยู่เกาะไกลมากน่าจะอยู่เกาะภูเขาไฟนั่นเองก็มาทางขวาครับแล้วก็จะมีช่องทางซ้ายนะครับไปก็จะเจอกับอากิฮินุนะครับถือว่าเป็นบอสตัวนึงนะครับที่ถือว่า เก่งมากนะถ้าในระดับเวลเดียวกันอ่ะแบบผู้เล่นฟาร์มด้วยกันอ่ะ คือบอสค่อนข้างที่จะโหดเลยนะซึ่งในสำหรับเราก็คือไม่ต้องห่วงครับ เจ้ากระดอยกันครับไอ้พวกเนี้ย ป่ะเรารอ skill อีกแป๊บนึงก็จะกดเผาแล้วก็ยัด skill Z ต่อเลยมา Z มายังโอเค ยังไม่ตายนะครับยัด X ต่อไป เฮ้ยมันถึกจัดเลยนะนี่ น่าจะอีกสัก skill เดียวก็น่าจะไปแล้วนะครับสำหรับบอสตัวนี้เดี๋ยวรอ skill แป๊บหนึ่ง ดูมันปล่อยหมัดออกมาดิ อะไรวะน่ะ โอเคครับยัด Z ต่อโอเคครับตายครับก็ได้เพิ่มมาอีกสี่ม้านะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปบอสตัวต่อไปเลย ซึ่งบอสตัวต่อไปนะครับจะอยู่ที่อ่าเกาะใต้น้ำนะโอเคถึงแล้วก็ลงไปในน้ำวนเลยนะครับมันจะส่งลงไปที่ใต้น้ำนะ ป่ะ ปึ๊บ ส่วนบอสครับจะอยู่ที่ข้างในอ่าปราสาทนั่นเองก็เดี๋ยวไปตีเลย ยัด Z ก่อนเลย แล้วก็แอคต่อปุ๊บ อ้าว แป๊บนึงนะ เอ้า อีกแล้วนะครับบอสกระเด้งออกไปทะลุกำแพงอีกแล้วนะ โอ้โหเกมดีคุณภาพดีครับ ออกมายัดต่อข้างนอกก็ได้ครับปึ๊บปึ๊บตายไหมเออตายเลยโอเค ได้เพิ่มมาอีกห้ามานะครับและบอสตัวต่อไปนะครับอยู่ที่บนเกาะสกายนั่นเองก็บนเกาะสกายก็จะมีบอสสองตัวนะครับก็จะเป็นบอสที่ถือบาซูก้าแล้วก็อีกตัวจะเป็นเอเนลนะครับซึ่งก็จะ drop เป็นด้านของอ่า โพนั่นเองก็จะทำโพ วี สอง ได้นะ ซึ่งสมัยนี้โพก็คงจะไม่นิยมแล้วแหละเพราะว่าเป็นดาบที่โจมตีใกล้ไปหน่อย ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งดาบที่ถูกลืมมาแล้วนะครับโอเคก็มาเดี๋ยวมาตีบอสกันต่อเลย ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ตายแล้วเราจะ skill X ต่อไปน่าจะเจ็บหนักแล้วก็ skill นึงก็จะน่าจะตายเลยปึ๊บ อ่ายังไม่ตายเหรอโอเคครับเดี๋ยวเราไปยัด Z ต่อ ตายไหม โอเคครับตายนะตอนนี้ก็ได้มามาที่แปดสิบเก้าแล้วนะจะได้ skill Z แล้วนะเอ้ย C นะครับป่ะตอนนี้มาถึง เอ เนล แล้วครับเดี๋ยวเราไปเปิดมันก่อนเลย เปิดก่อนได้ปูดเปิดปูดได้ก่อน ฮะ โอเคครับ ยัด skill Z ไปแล้ว X แล้ว ดู skill มันนี่โอ้โห เห็น skill ไหมครับเมื่อกี้เดี๋ยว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 นี่เดี๋ยวมันรอ skill ใหม่อืมไม่ทันโดนซะก่อน เดี๋ยวยัด Z ก่อนปืนเลย หนึ่งหมื่นเลยนะครับอย่างแรงนะ อันนี้ถือว่าโดนเต็มๆนะ ส่วน skill X ก็เกือบ สี่พัน นะ ค่อนข้างที่จะจัดจ้านอยู่ในย่านนี้ แล้วยัด Z ต่อตายเลยนะครับ แรงมาก ได้เพิ่มมาเก้าสิบหกนะครับอีกแค่สี่มาก็จะได้ skill C เลยนะครับมาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะสุดท้ายแล้วนะครับ และก็น่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายของโลกหนึ่งเหมือนกันโอเคปะเดี๋ยวเราไปยัดบอสเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาตีบอสเลยดีกว่าครับ ก็จะเป็นบอสแฟรงกี้นะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มันเป็นอะไรไปแล้ววะซึ่งอีกอย่างนะครับก็คือเหมือนว่าเวลาที่เราแบบเท้าออกจากพื้นนิดนึงอะ skill X เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นวงนะครับ ซึ่งไอ้วงเนี่ยเหมือนกับเสือเก่านะซึ่งไอ้เสือเก่าไอ้แต่แต่ว่าที่มันเปลี่ยนมาใหม่เนี่ย อันเนี้ยคือมันแบบโยนใส่แล้วคือเหมือนโยนทิ้งไปเลย เหมือนไม่อยากให้ต่อ combo เพราะว่าโยนแล้วมัน skill มันไปไกลแบบไกลมากเลย ตัวนั้นเดี๋ยวผมจะลองโยนนะครับนุ่น ไปซะสุดขอบฟ้าเหมือนไม่อยากให้ต่อ combo อ่ะเหมือนกลัวเขาแบบกลัวเขาเจ็บอ่ะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้สู้กับบอสมาอย่างนานเลยนะแล้วก็ตอนนี้ก็ บอสก็น่าจะตายแล้วแหละ skill นี้โอเคครับตายแล้วนะครับ ซึ่งก็จะได้ skill C มาแล้วนะครับบอกเลยว่า มันเท่ไหมเดี๋ยวมาดูกันก็สำหรับผมนะผมคิดว่าสีมันค่อนข้างที่จะเท่นะเท่เพราะว่าสีด้วยแหละสีมันค่อนข้างที่จะแบบมีเอกลักษณ์มากๆเลยและนี่คือบอสทั้งหมดของโลกหนึ่งนั่นเองก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ easy มากนะครับสำหรับโลกหนึ่งด้วยความที่เลเวลสูงมากเลยนั่นเองโอเคปะเดี๋ยวเราไปที่โลกสองกันต่อเลยโอเคตอนนี้เราก็มาโลกสองแล้วนะครับซึ่งบอสตัวแรกที่เราจะไปตีในโลกสองเนี่ยก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากบอสเจรามีนั่นเองซึ่งไอ้บอสเจรามีเนี่ยถือว่าเป็นบอสที่สำคัญมากเลยนะสำหรับการอ่าเลื่อนโลกไปโลกสามนั่นเองก็เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะครับก็จะอยู่ทางฝั่งขวานะครับจะเป็นจุด spawn ของบอสเจรามีนั่นเองซึ่งจุด spawn ของมันเนี่ยจะเป็นลานโล่งข้างบนเลยนะโอเคตอนนี้บอสอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะเดี๋ยวเราไปแล้วก็ยัด skill Z เลยตึ๊ดตึ๊ด สี่พันนะครับถือว่าเจ็บอยู่ X ต่อแล้วก็เข้าไปใกล้ๆแล้วก็ C เลยตุ้มเข้าไป สามพันหกร้อย นะครับซึ่งก็นั่นแหละครับเมื่อเรามาโลกสองโลกสามแล้วเนี่ยบอสรู้สึกว่าเลือดมันจะเพิ่มเยอะขึ้นมากเลยนะแล้วก็ skill เนี่ยตายยากมากก็เลยเดี๋ยวผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปเปลี่ยนเป็นเผ่าไซบอร์กเพื่อมาช่วยฟาร์มแล้วนะครับ ซึ่งผมจะไล่ตีบอสแถวนี้มาก่อนนะแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นไซบอร์กมา ป่ะเดี๋ยวเราตีกันต่อนะครับตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วนะครับ ยัดต่อนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย โอเคตอนนี้บอสอีกทีนึงก็น่าจะ ตายไหมยังไม่ตายนะครับ เรา skill แป๊บหนึ่ง เรามีกูนอยู่มันมันไม่ค่อยน่าห่วงหรอกแต่ว่ากูน cooldown อยู่นั่นแหละปัญหา ครับเดี๋ยวก็กด X แล้วก็น่าจะน่าจะตายนะ X ตัวนี้ โอเคปะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นเผ่าไซบอร์กก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ยเรามาไล่บอสหมดก่อนดีกว่ามาเหลือตัวนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะของบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบอสโดฟามิงโก้นั่นเองซึ่งก็จะ drop แว่นโดฟานะเป็นอีกหนึ่ง item นะที่ถือว่าโคตรโกงเลยนะครับเพราะว่ามันบอก stat ที่ดีมากนะใครที่ไม่มีก็ควรมาตีนะซึ่งน่าจะเป็นมอนตัวเดียวครับที่ผมตีเยอะที่สุดนะจนกว่าจะ drop แว่นเนี่ยซึ่ง skill ของมันเนี่ยถือว่าป่วนมากเลยนะแล้วก็ยังจะมีสอง phase อีกนะครับ เป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง โอ พี นะบอสสำหรับโลกสองตัวนี้นะ ป่ะเดี๋ยวก็จะ skill ต่อซึ่งตอนนี้เลเวลเนี่ยมันเยอะครับไม่ต้องห่วงครับเอาซัดไปเลยมัน เราไม่ตายอยู่แล้วแล้วก็ยัดมาไปเลยครับซัดเซตต่อครับโดนโดนขัดนะครับโดนมันยิงได้มา ไม่เป็นไรเราปา X ต่อ ดูครับขนาดผมปาแล้วมันยัง skill มาได้เลยมาตอนนี้บอสเข้าสู่ phase สองนะครับแล้วมันก็ใกล้จะตายแล้วนะแล้วก็ยัด C ต่อแล้วก็น่าจะลงมาปุ๊บโอเค Z ค้างเลยนะครับ แล้วก็น่าจะตายโอเคครับตายครับซึ่งมาที่ได้มาในการตีบอสครั้งนี้บอกเลยว่าเยอะมากเลยนะครับได้มาถึงยี่สิบห้ามาเลยนะครับหรือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นไซบอกมาเทียบแล้วนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวมาแวะฟาร์มอีเวนต์หน่อยมา มาไม่ขออะไรเยอะเลยขอแค่ผลแดงสักผลหนึ่งผลอะไรก็ได้มาสักผลนึงให้สบายใจหน่อย เกลือ เกลือเกลือก็นั่นแหละครับสุ่มไปทั้งหมดสามรอบก็เกลือทั้งสามรอบเลยนะดวงผมนี่มันโคตรดี ป่ะเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปเลยครับก็คือเกาะ Green Zone นั่นเองซึ่งใน Green Zone เนี่ยจะมีบอสกาวิตี้นั่นเองซึ่งเป็นบอสที่ถือว่า drop ดาบที่โกงมากเลยนะซึ่งบอสเนี่ยจะเกิดอยู่ทางฝั่งขวาของเกาะนะครับนี่ก็เป็นบอสอีกตัวนี้ที่คนมาตีจริงๆนะครับเพราะว่ามัน drop อาวุธที่มันมันดีมากเลยนะ พี วี พี ดีมากก็จะเป็นดาบกาวิตี้นะครับบอกเลยว่าคนมาตีจริงๆนะสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่มีเนี่ยขายไม่ได้เลยดาบนี้โอเคมาตอนนี้ก็ถึงบอสแล้วนะก็ใส่ skill Z เลยปึ๊บ แล้วก็ต่อด้วย C นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ยัด X ตามไปเป็น skill จบนะครับบอกเลยว่าบอสเลือดลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเลยนะซึ่งตอนนี้บอสใกล้ตายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ skill ต่ออีกนิดนึงนะครับแล้วก็ skill X ปิดฉากสวยงามตุ้มลงไป เรียบร้อยครับตอนนี้บอสแหกแล้วครับได้เพิ่มมาอีกหกมานะครับซึ่งก็ในคลิปนี้นะผมก็มีจะมีมาคูณสองเลยนะทำให้มันเพิ่มเยอะกว่าคนปกตินะครับซึ่งบอสตัวต่อไปที่เราจะมาตีนะครับก็คือบอสสโมกนั่นเองซึ่งจะอยู่ระหว่างเกาะครึ่งร้อนครึ่งหนาวนะครับก็บอสสโมกเนี่ยเป็นบอสตัวนี้ที่ผมไม่ได้มาตีนานมากนะเพราะว่าเป็นบอสที่ค่อนข้างจะเห็นตัวยากนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะมาฆ่ามันก่อนเลยมาก็ skill มันนี่บุ้งบิงจังเลยนะ ก็ยัง skill Z ต่อครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรา skill X แป๊บนึงนะครับน่าจะยัด X โดนไปอีกทีนึงก็น่าจะตายไหมเดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บ ฮะ เหมือนจะได้กระเด้งออกไปข้างนอกอีกแล้วนะครับโอเคปะเดี๋ยวน่าจะ C โดนอยู่ โอเคครับโดนอยู่นะซึ่ง mastery ก็ได้มาถือว่าไม่น้อยเลยนะค่อนข้างที่จะเกินความคาดหมายของผมเหมือนกันก่อนเรามาก่อนนี้เลยครับก็อย่าลืมแวะไป ตีบอสรอดีกว่ามามาแล้วอย่าเสียเที่ยวนะครับซึ่งไอ้บอสรอเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า นับแค่เราเพียงคนเดียวเนี่ยแค่ตีมันอ่ะก็ยากเลยนะครับนี่จะใช้แค่ผลหมาที่ยังไม่แปลงร่างเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมก็เลยขออนุญาตนะครับเปลี่ยนเป็นอ่าเอาเป็นผล เป็นไหมนะเอาผลไหนดี มันต้องเปลี่ยนเป็นผล เสือแล้วกันเดี๋ยวผมเอาเป็นผลเสือนะครับ เสือธรรมดานะที่แปลงร่างได้เพราะว่าถ้าเป็นหมาเนี่ยรับรองว่าตีมันไม่ตายแน่นอนชาตินี้นะครับมาตอนนี้อยู่ในที่ตีบอสนะครับก็มาเปิดมันก่อนเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าบอสรอเวลากลาง room เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ โคตรน่าเบื่อนะเพราะ skill blink ของมันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะมันขยับได้แบบโคตรไวนะแถมยังจะกัดเราได้อีกนะยังจะกักเราได้อีกนะคอยดูนะครับเดี๋ยว ปึ๊บนี่ไง มันจะโดนแบบนี้ไง ซึ่งก็ทำให้บางตอนได้โดนยากมากครับแล้วดูมันยิงดาบมาอย่างคมนะครับผมก็ตีมานานแล้วครับตอนนี้เลือดก็น่าจะใกล้เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาสแปมต่อเลยต้องสแปมมั่วๆนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ ตียากมากบอสตัวนี้แล้วก็เป็นบอสตัวนะครับที่ถือว่าฟาร์มได้ง่ายมากนะถ้าใครมีเพื่อนเยอะๆควรเอามารุมตีนะตอนอัปเดตมาใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นสูตร easy farm แล้วตอนนี้บอสใกล้จะตายครับเลือดเหลือไม่ถึง สองหมื่นนะนะก็ยังจะโดนกักเหมือนเดิมซึ่งเลือดมันยิ่งน้อยเนี่ยสแปมมันยิ่ง skill มันเนี่ยยิ่งสแปมมั่วนะครับของมันอ่ะ คือมันจะ skill มาถี่มากครับซึ่งเราก็ต้องสแปมยัดสู้มันไปนะซึ่งตอนนี้ก็น่าจะอีกสอง skill สาม skill ก็น่าจะดับแล้วนะแต่ว่าต้องโดนแค่นั้นเอง ปึ๊บ มา เต็มๆตรงนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็ drop ทั้งโคโค่แล้วก็ zebra cape นะครับ zebra cape นี่ drop ร้อยนะส่วนดาบโคโค่เนี่ยค่อนข้างจะ drop ยากนะซึ่งก็ได้มาทั้งคู่เลย ค่อนข้างดีแต่ไม่รู้จะไปทำไมเพราะผมมีหมดแล้วและตอนนี้ก็เหมือนผมคิดอะไรออกนะครับว่าเหมือนจะลืมเปลี่ยนนะเป็นหมาป่านะเพราะว่าตีกับบอสมันเหนื่อยซะเหลือเกินในบอสตอนนี้จนลืมเปลี่ยนเลยนะ ไม่เป็นไรถือว่าเราร่างทรงของเจ้าตัวหมาป่าเนี่ยมาตีแล้วและบอสตัวสุดท้ายนะครับอยู่ที่เกาะกะโหลกนั่นเองซึ่งในเกาะเนี่ยจะเป็นเกาะสุดท้ายของการฟาร์มเหมือนกันของโลกสองและบอสตัวนี้นะครับเป็นบอสตัวที่สำคัญมากสำหรับการทำหมัดคาราเต้นั่นเองเพราะเราต้องมาตีบอสตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะได้กุญแจไปปลดล็อกอ่าครับแล้วก็มาเปิดมันเลยนะครับซึ่งต่อจากนี้ผมจะต้องใช้หมัดเข้ามาช่วยนะครับเพราะว่าบอสหลังๆมาเนี่ยเลือดของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะ ก็เลยถ้าใช้ผลอย่างเดียวน่าจะปากันไปตัวหนึ่งห้านาทีนะครับเราตัดไปที่บอสใกล้ตายเลยดีกว่า ปึ๊บ ฮะ มันไม่เคยเห็นปะต่อครับก็ยัดซีต่อนะ ยังไม่ตายครับตอนนี้ผมเสกเจ้าเข้ามาช่วยแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเสกเจ้ามาสู้กับเราเหมือนกันแล้วก็เสกชิงเสกก่อนมันเลย ตอนนี้เหมือนมันจะใกล้ตายแล้วนะครับเดี๋ยวเราอีกแป๊บหนึ่ง skill สอง skill น่าจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวซัดแอคก่อนเลย ปึ๊บ ยังไม่ตายครับแล้วก็เซตต่อ ตายไหม อุ้ยยังไม่ตายนะครับ แปดพันเจ็ด นะ แปดพันแปด โอเคตายแน่นอนครับดอกนี้ปึ๊บ แต่มันก็เสกเจ้าเข้ามาแล้วครับแต่ก็ไม่รู้จะเสกมาทำไมครับเพราะมันตายไปแล้วนะโอเคปะเดี๋ยวเราไปโลกสามมันดีกว่าเอ้ระหว่างทางกลับผมนึกขึ้นได้ครับว่ายังลืมบอสอีกตัวนะคือบอสเดือนั่นเองซึ่งบอสนี้จะทำเผ่ากูนะค่อนข้างที่จะ ต้องมาตีนะเพราะเป็นเผ่าที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆมากๆมากๆเลยนะครับควรมาตีนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีคนตีอยู่เหมือนกันนะจะเป็นผลเพนนะครับซึ่งเวลเขานะก็น่าจะไม่ตันนะแล้วก็มาดีนะครับเราจะมาช่วยกันตีนะครับเราจะไม่ไปยุ่งเขานะถ้าเขาไม่มาเกะกะ ป่ะเดี๋ยวตีกันต่อเลย ยัดยามะนะครับ ปึ๊บไม่โดนนะครับไม่เป็นไรเราจะ skill Z ต่อไปกดพื้น ตอนนี้บอสค่อนข้างจะเลือดลดไวมากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ตีเรื่อยๆ ปึ๊บ โอ้ย ดูเลยก่อน โอเคตอนนี้ไปหน้าเผ่า วี ซี ได้พอดีเลยครับก็ดีมากนะเผ่า วี ซี เนี่ยมันจะช็อต monster แรงมากนะก็มายัดแล้วก็กดลงพื้นเลยนะครับ บอกเลยว่า เจ็บหนักนะบอสจ๋า โอเคครับก็ยัดเซตต่อนะก็ใกล้ตายนะ ยัดยามาต่อครับ โอเค ยัดมาต่อ เอ้าสวยแล้ว แป๊บนึงนะมันจะได้มาร์หมันไหมเนี่ย แป๊บนึงรอ skill แป๊บเดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งฆ่าเพื่อน โอเคมาแล้วครับก็จะ skill C ต่อน่าจะ ตายไหมโอเคตายนะครับก็ได้เพิ่มมาอีกสิบเอ็ดมาร์นะโอเคปะ โลกสองก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่โลกสามเลยปะมาโลกสามเลยครับบอสตัวแรกที่เราจะมาตีก็คงจะไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างหลังเกาะที่เรา spawn เลยนั่นเองก็จะเป็นบอสสโตนนั่นเองซึ่งไอ้บอสตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นบอสที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าจะ drop เป็นหน้าของหมวกนั่นเองซึ่งหมวกเนี่ยจะเป็นหมวกที่บวก speed การวิ่งเนี่ยดีมากเลยนะค่อนข้างที่จะเป็นของที่น่าใช้มากๆเลยนะครับดีกว่าผ้าคลุม elite อีกนะครับซึ่งก็นั่นแหละครับควรมาตีนะครับบอสตัวนี้อีกตัวหนึ่งโอเคก็ตอนนี้บอสใกล้ตายนะครับผมได้ตีกับมันจนฟ้ามืดแล้วนะอีกสักประมาณ skill สอง skill ก็น่าจะตายแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอยัดซีก่อนเลยมา ปึ๊บหมื่นสี่ยังไม่ตายนะครับเซตน่าจะตายไหม โอเคเซตตายนะครับ ก็ได้มาเพิ่มมาอีกประมาณแปดมานะครับโอเคเดี๋ยวไปตีบอสตัวที่สองของโลกสามมันต่อเลยมาตอนนี้ก็มาถึงเกาะสตีนะครับซึ่งไอเกาะเนี่ยจะเป็นบอสที่ใช้ผลพิษนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นบอสที่ใช้ผล love นะโอเคไม่ใช่ปัญหาครับมาเดี๋ยวมายำบอสกันเลยเพราะบอสอยู่ในที่ที่แคบด้วยนะครับก็คงจะไม่ใช่ปัญหานะปึ๊บ skill ยามะต่อไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวยัด skill X ของผลตามไปนะครับเดี๋ยวขอมาก่อนแล้วก็ยัด X ไป ก็ C ตามเลยนะครับปึ้ม โอเคเหมือนบอสจะดูดไปข้างในอีกแล้วนะครับ เป็นอะไรที่แบบหืม พื้นมันมีช่องตรงไหนมันทะลุไปวะไม่เห็นมีช่องให้ทะลุไปเลยวะมันหลุดไปได้ไงวะ อ้าว อ้าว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  แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย เอาไว้โดนโดนบอสยำครับโดนบอสยำเอา เฮ้ย โอเคครับหลุดมาแล้วนะอะไรวะ ทำไปทำไมตายบอสตัวนี้เฉย เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ไง โดนไปดิเสียเวลาบอสตัวนี้นานละปะบอสตัวต่อไปเลยซึ่งบอสตัวต่อไปครับจะอยู่ที่เกาะต้นไม้นั่นเองซึ่งในบอสตัวเนี้ยก็ถือว่าดีนะ drop เป็นอ่าสร้อยคอที่ช่วยให้ heal เลือดไวขึ้นนะครับ แต่ก็ถ้าในด่าน พี วี พี ก็มันก็ดีนะครับแต่ว่าก็ไม่ดีขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้าเจอ one shot ไปก็ไม่ได้รีเลือดเหมือนกันนะหรือว่าเจอพวกเผ่าของโกงไปก็ไม่ทันได้รีเลือดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหาใส่ครับไปหาใส่ของที่มีประโยชน์กว่านี้ดีกว่าโอเคครับอีกทีเดียวก็น่าจะตายนะครับบอส ปึ๊บ โอเคเฮ้ยยังไม่ตายนะครับถือว่าถึกอยู่ปะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับไปเดี๋ยวไปตีบอสตัวต่อไปดีกว่าบอสตัวต่อไปเราจะมาตีครับก็คือบอสช้างนั่นเองหรือว่าบอสเคียวนั่นเองซึ่งไอ้บอสเนี่ยจะ drop เป็นเคียวนะ ซึ่งเคียวของมันเนี่ยก็ถือว่าระยะใกล้มากไปหน่อยก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยแบบ โอ พี มากเท่าไหร่ครับ ซึ่งไอ้บอสนี่ก็ตียากอยู่นะถือว่า skill ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะไวอยู่เหมือนกันใครตีเลเวลเท่ากับบอสเนี่ยอย่าเพิ่งไปรีบตีนะครับพวกนี้บอกเลยว่าตียากนะ ซึ่งก็นั่นครับเราจะเข้าหลังมันก่อนปุ๊บก็ค่อยๆเล่นกับมันนะครับเสียดายที่มันไม่มี เอ็ม วัน นะครับถ้ามี เอ็ม วัน เนี่ยบอกจะเป็นผลที่ฟาร์มง่ายมากนะ เอ็ม วัน นี่คือ เอ็ม วัน ตอนยังไม่แปลงร่างนะครับเหมือนในพวกอาคิซึเนะหรือว่ามังกรนะ เสียดายเสียดายแต่ว่าถ้าเกิดว่าแปลงร่างเข้าไปแล้วก็ถือว่า เอ็ม วัน ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดอยู่เหมือนกันแถมยังมีระเบิดด้วยนะบอกเลยว่าอย่างที่นะครับซึ่งระเบิดของมันเนี่ยได้ตัดเข็นด้วยนะ ค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็ skill F ปิดท้ายเรียบร้อยครับซึ่งบอสตัวต่อไปนะครับจะเป็นบอสที่ผมไม่ค่อยอยากสู้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะครับ ซึ่งก็คือบอสคาเวนดิสนั่นเองซึ่งไอ้คาเวนดิสเนี่ยครับจะตกเป็นดาบคาเวนเดอร์ด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าดาบของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงมากนะแต่ก็เล่นยากเหมือนกัน มันจะมีทรงคล้ายๆกับดาบฟอร์เดนนะครับใครที่ยังมีแล้วไม่เคยเล่นก็ไปลองเล่นกันดูนะค่อนข้างที่จะเล่นยากเหมือนกันแต่ damage นี่บอกเลย จัดจ้านในย่านนี้ก็นั่นนะครับบอกเลยว่าผมสู้กับมันนี่นานมากเลยนะเพราะคงจะไม่มีใครอยากดูหรอกก็เลยตัดมาตอนที่มันใกล้ตายเลยนะ ซึ่งเมื่อแปลงเป็น วี สี่ แล้วมันก็เข้า phase สองนะครับซึ่งไอ้บอสนี่ก็มีสอง phase ด้วยนะลืมบอกไป เดี๋ยวนี้มันก็น่าใกล้ตายแล้วครับเดี๋ยวก็จะ skill อีกทีนึงก็น่าจะไปแล้วหรือเปล่า ปึ๊บ ยังไม่ตายนะครับ เดี๋ยวมีเผาอยู่นะ โอเคครับเรียบร้อยครับก็ตายแล้วนะครับบอสโอเคได้มาเก้ามาก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับไม่ได้ถือว่าแย่หรือว่าน้อยเกินไป และบอสสุดท้ายที่เราจะมาตีนะครับก็คือบอสที่ทุกคนต้องมาหามาแน่นอนครับก็คือแม่ใหญ่นั่นเองซึ่งแม่ใหญ่เนี่ยจะให้ mastery ที่แบบโคตรเยอะเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าแม่ใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ พี นะครับด้วยความที่เป็นบอสที่ต้องไว้ฟาร์มเวลนะครับแล้วก็เลเวลสูงด้วยนะก็เลยที่จะค่อนข้างที่จะได้ได้ได้มาเยอะเหมือนกัน แล้วก็นั่นแหละครับคือแม่ใหญ่เนี่ยจะ drop ไปทางด้านของ Buddy Sword นะครับซึ่ง Buddy เนี่ยดาบดาบไปเนี่ยดาบของมันอ่ะคือมันมันดีนะครับเพราะว่า skill ของมันตัดเคนแล้วก็ skill X ของมันเนี่ยค่อนข้างจะยิงไกลมากนะ แต่ก็มีข้อเสียนะครับใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีข้อเสียของมันก็คือ ยิงโดนยากแค่นั้นเองนั่นนะครับคือข้อเสียใหญ่ของมัน แต่ก่อนก็จะมี bug อยู่นะ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะแก้ไปแล้วแหละ เพราะว่าผมก็ไม่เคยลองมานานแล้วบัดดี้ เอาง่ายๆก็คือบัดดี้เนี่ยคือดาบขวัญใจวัยรุ่น aimbot นะครับ ง่ายๆอ่ะ ก็ตอนนี้ก็สู้มาพักนะครับ ตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วนะครับเราโอเคแล้วก็ตายแล้วนะครับพูดถึงปุ๊บตายปั๊บ นั่นแหละครับได้มา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ มานะสรุปว่าคลิปนี้นะครับผมไปไล่ตบบอสมาทั้ง map เนี่ยจะได้มาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็คือมี mastery คูณสองแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีก็ต้องอ่านั่นแหละครับก็ต้องรับสภาพกว่านี้ก็คือเจ็บกว่านี้ครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมฟาร์มไปเกือบสองชั่วโมงนะครับซึ่งได้มามาแค่นี้บอกเลยว่าโคตรช้านะครับซึ่งก็มาที่เหลือผมก็คงจะไม่ไปฟาร์มต่อแล้วนะครับสำหรับบอสผมก็จะมาตีมอนที่เกาะโกโก้นะครับซึ่งจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับบอกเลยว่าแป๊บเดียวเนี่ยได้ครบแล้วนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ฟาร์มไปถึงสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า มาอีก wave หนึ่งก็น่าจะครบสามร้อยแล้วนะครับ <laughs> บอกเลยว่าอย่างง่ายเลยนะก็นั่นแหละครับใครที่ชีวิตว่างแล้วก็อยากมีคอนเทนต์นะครับก็ลองไปทำแบบผมดูนะครับว่านั่นแหละครับผมทำแค่นี้ก็พอแล้วครับเหนื่อยครับโอ้โหบอกเลยว่าฟาร์มโคตรนานนะและก่อนเราจะลากันไปนะครับมีบอสอีกหนึ่งตัวที่ผมจะต้องไปฆ่ามันให้ได้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวบอสหมาป่านั่นเองก็จะเป็นศึกระหว่างหมาป่ากับหมาป่านะโอเคปะเดี๋ยวไปดูศึก last boss เลยดีกว่า let's go นั่นแหละครับสู้ไปสู้มาบอส bug นะครับได้แต่ต่อสู้กับวิญญาณนะไม่รู้อะไรครับมั่วไปหมดครับเออก็ตามนี้ครับเอาเป็นว่าบอสตายครับ